เมื่อวันที่ 13 เมษายน พลตำรวจโทสุคุณ พรหมายน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว พร้อมคณะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา ลงพื้นที่บริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวแหลมบาลีฮาย พัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี เพื่อดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวก สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวเกาะล้าน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ภายในศูนย์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยทางน้ำร่วม เทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนนี้ จากนั้นได้เดินทางข้ามฝั่งไปดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่บริเวณหาดตาแหวนเกาะล้าน พร้อมมอบยาดม ซองใส่สิ่งของ และซองใส่โทรศัพท์กันน้ำทั้งนี้ได้มีการพูดคุยสอบถามนักท่องเที่ยวด้วยความเป็นกันเอง ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก พลตำรวจโทสุคุณ พรหมายน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวว่า สำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ได้ออกแผนรองรับมาตรการรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวก และการจราจรให้กับนักท่องเที่ยว ตามแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้กำหนดมา โดยมีการบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ซึ่งการลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ในพื้นที่เมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรทางน้ำ ทางบก ตำรวจท่องเที่ยวได้มีแผนรองรับอย่างเต็มกำลัง รวมไปถึงการเดินทางทางอากาศ เพื่อดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้มีสายด่วนคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สามารถโทรมาได้ที่ 1155 ตลอด 24 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงประชาชนและนักท่องเที่ยว ด้วยเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลแห่งความสุข อยากให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความระมัดระวัง เดินทางไม่ประมาท ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อาจจะมีผลต่อการขับขี่และการใช้ชีวิตในด้านต่างๆได้ ซึ่งหากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกภาคส่วนได้บูรณาการกำลัง พร้อมที่จะระงับเหตุและป้องกันเหตุให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มกำลัง
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ออกแผนรองรับการมาตรการในการรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกและการจราจรแก่นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามแผนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดมานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการบูรณาการกำลังกันทุกภาคส่วน เมื่อเช้านี้ก็ที่หลาย ๆ จุดในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ก็ ในส่วนของผมเองก็ได้ลงมาในพื้นที่ของพัทยานะครับ มาดูความปลอดภัยในการเดินทางในทางน้ำนะครับ ทางน้ำก็คือทางเกาะต่างๆ ซึ่งก็เรามีแผนรองรับทั้งการเดินทางรักษาความปลอดภัย การทั้งทางบกทั้งทางเรือทั้งทางอากาศ ทางอากาศก็คงเป็นที่สนามบินต่างๆนะครับ ทางบกก็ ทั่วไปร่วมกับตำรวจทางหลวง และรวมทั้งสถานีขนส่งต่างๆ ในส่วนทางน้ำก็กรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้การดูแลรักษาความปลอดภัย โดยในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเองมี หมายเลข ด่วนนะครับ 1155 เนี่ยครับเป็นหมายเลขฮอตไลน์ที่สามารถโทรเพื่อแจ้งให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบ ก่อนจะมีเหตุก็ได้ หรือจะมีเหตุหรือจะสอบถามเหตุก็ได้นะครับ หมายเลข 1155 ก็จะ บันทึกข้อมูล แล้วก็มีการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือแผนที่เราได้ดำเนินก็คงต้องฝากนะครับในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ก็คงต้องฝาก ในส่วนของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไม่ประมาทนะครับ โดยเฉพาะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอาจจะมีผลต่อการขับรถหรือการ ใช้ชีวิตต่างๆนะครับ ในส่วนของ การขับรถเองก็มีส่วนสำคัญที่จะต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ถ้ามีเหตุต่างๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของทุกส่วนนะครับ ได้บูรณาการกำลังพร้อมที่จะ ป้องกันเหตุ แล้วก็ระงับยับยั้งไม่ให้มีการเหตุเกิดขึ้น โดยร่วมมือกันทั้งสองทุกฝ่าย
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้านหนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไป1ซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.